Geometry Square, my home, sweet home. Hurry up now.
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันอีกครั้งนะครับผมเรากลับมาอยู่กับ Figment EP ที่ 10 กันแล้ว
Lots of webbing here.
โอ้ตรงนี้มันมีใยแมงมุมมากมายเพราะ
The nightmare must be close.
ฉะนั้น
Yeah, the clock tower is just up the road.
น่าจะ ใกล้ครับผมเจ้าฝันร้ายตัวนั้น นี่มี อะไร
It's missing some gears.
นี่มีเกียร์แต่ว่ามันไม่มีตัวมันมีตัวชาร์ปคือตัวเหล็กดันแต่ไม่มีเกียร์เราต้องไปหาเกียร์ ผมว่าเราไปขวาซ้ายสุดก่อนเลยดีกว่าตอนนี้เราอยู่ส่วน ขวาสุดของสมองส่วนซ้ายดูจากแมปเนาะ <laughs> นี่ไงเราต้องหมุน ถ้าเราสังเกตดูดีพอเราหมุนตรงฝั่งนี้ฝั่งนู้นหมุนไปด้วยนะครับผมข้างบนหมุนไปด้วย แสดงว่าเดี๋ยวเราจะต้องหมุนกลับแน่ๆ เพราะผมว่าเราต้องเดิน ไปทางนู้นแน่
Look at that hanging
ไหน
house thing! There's a loose gear on it!
ที่ มีเกียร์ตรงนี้เราต้องเอามันขึ้นครับผมตีหมุนให้มันขึ้นไป
Yeah, but how to get it?
แล้วก็ ขึ้นไปข้างบน
Bam! That got things moving.
เดี๋ยวนะ
Hitting stuff often does.
เพราะว่าเกียร์ตรงนั้นอยู่นั้นไปแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องหมุนเจ้านี่ คืนแล้ววิ่งไปทางนี้แล้วหมุนเจ้านี่คืน ปึ๊บโอเคไป เฮ้ยพอดีเลยนาฬิกาเปิดละไป รอมันลงมาทีนึงแล้วก็เดินไป เดี๋ยวรอเข็มยาวผ่านไปก่อน ผ่านฉลุยครับผมผ่านฉลุย ปึ๊บเอาครับผมเอาเกียร์มา เรียบร้อย กลับเฮ้ย
I'm getting the hang of all this moving stuff.
And we got the sweet gear!
เอา อ๋อตรงนี้มันขึ้นมาแทนให้อ๋อแล้วมันก็กลับทางเดิม ดีแฮะ โอเคครับผมได้มาแล้ว ได้เกียร์มาแล้ว เราเอาเกียร์ไปใส่เลยแล้วกันครับผม ปึ๊บใส่ไป อ๋อใส่แล้วหมุนขึ้นมาเลย เอาอีกแล้วครับผม puzzle แบบนี้อีกแล้ว ขอดูเส้นทางนิด นึง
So many straight lines.
Since I was here last, the mine sure became a lot more organized.
And boring.
ตรงนั้นมีเกียร์อีกอันนึง แล้วก็ตรงนี้มีที่หมุน หมุนเลยได้อะ
หลวงพ่อตรงนี้เพื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เพื่อดึงถอยหลังได้ไหม ดึงไม่ได้ไว้เดี๋ยวนะเพราะเราไม่มีที่ไปใช่ไหม ถ้าเราหมุนตรงนี้ก่อนกลับมาทางเดิมก่อน โอ้ เดี๋ยวนั้นเราจะทำไงเราดันเจ้านี้ก่อนได้ไหม นี่เสร็จปุ๊บเราก็ดันเจ้านี้กลายเป็นทางขึ้นมา พอมีทางปุ๊บเราก็อ้อมไปข้างหลังไงเพื่อมาลงมาดันเจ้าเนี่ย ดันสีฟ้าเข้มเนี่ยครับผมผมเรียกเป็นฟ้าอ่อนกับเขียวแล้วกันเนาะเพราะมันคือเขียวอ่อนอ่ะ นี่ไงเราก็เดินมาทางนี้แทน แล้วก็ดันนี้ไป ดันเข้าไปได้ไหมไม่ได้ เพราะฉะนั้น อ๋อ มาดึงตรงนี้สินะครับ นี่ไง แล้วก็ต้องเดินวนมาทางเดิม โอ้มันซับซ้อน เรื่องมันซับซ้อน
Definitely not.
Definitely not อะไรล่ะดันสิครับผมโอเค แล้วก็ต้องไปดันอีกฝั่งหนึ่ง เดินวนไปวนมาสักพักหนึ่งครับผมตรงนี้ เดี๋ยวนะถ้าเราดันเข้าขวาฝั่งซ้ายเราจะดันมาไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นผมว่าต้องดึงมาทางนี้มากกว่าเอ้ยเดี๋ยวดึงผิดดึงผิดดึงผิด ถอยมาตรงนี้มากกว่า เกมนี้มันชอบหลอกเราครับผม มันชอบหลอกให้เราคิดว่าต้องไปทางขวาแต่จริงแล้วมันให้ไปซ้าย ผมว่าต้องเป็นอย่างนี้แหละนี่เรียบร้อย เสร็จปุ๊บเราจะได้มีที่ข้ามครับผม เราจะได้มีที่ข้ามมาเข็น ไม่งั้นเราจะเข็นไม่ได้นี่ไง เรียบร้อยครับผม ลงมาครึ่งแล้ว เสร็จปุ๊บเราก็ดึงตรงนี้มา ต้องอ้อมหลังมาดันอีกครับผมโอ้โห ปึ๊บโอเค ก็อ้อมหลังไปดึงเช่นเคย เดี๋ยวก่อนนะเราน่าจะต้องหมุนเจ้านี่ แบบนี้ก่อนป่ะ เพื่อให้เราดึงอ่ะ ดึงมาอยู่ตรงนี้ดึงมาอีกขั้นหนึ่งก่อนสุดแล้วเราก็เดินข้ามไปฝั่งนี้ครับผมนี่ไงแล้วก็หมุนกลับเราค่อยเดินออกมาจากท่อฝั่งนี้แทน เพื่อดันให้มันเข้าไปล็อกหนึ่ง นี่เสร็จปุ๊บเราก็อ้อมหลังนี่อีกรอบหนึ่งโอ้โหซับซ้อนแต่ว่าสุดยอดครับผมสมเป็นสมองซีกซ้าย ผมบอกเลยเป็น puzzle ที่ผมชอบมาก ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยน้ำหนักพอดีขึ้นมาขโมยเกียร์ได้แล้วครับผมเอาไปทำไมไม่รู้อะแต่ก็เอามาก่อนแล้วกัน
นี่ได้เกียร์มาละอันหนึ่ง
Don't slip a cog, Dusty. Another gear for the collection.
ได้เกียร์อีกอันมาสะสมแล้วครับผมพี่ดัสตี้ของเราแกะออกได้ไหม เดี๋ยวนะไปขวาได้ไหมมีอะไร
Finally here. I need to get hooked up.
You said it.
อ๋อนี่ไงนี่ไง เราต้องมีเกียร์อยู่ทั้งหมด3อัน เราได้มาแล้ว2
Mm-mm. Definitely not.
โอเคครับผมตรงนี้ไม่มีอะไร เราจะต้องเอารถไฟอ๋อมันต้องเอาเราต้องเอาเกียร์มาเพื่อให้ตัว hook เนี่ยมัน hook ไอตัว clock tower นี้ขึ้นไปครับผม เพื่อให้สมองกลับมาทำงานอย่างดีอีกครั้งหนึ่ง เย้ผมว่าต้องไปเจอฝันร้ายเร็วๆนี้แหละขึ้นไปทางซ้ายแหละดูทรงแล้วไป นี่แหละผมว่าแถวนี้ต้องมี ผมว่าต้องมี เดี๋ยวนะ
Nuh-uh.
ตรงนี้มันอะไรให้เคาะประตูได้ไหม ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อก อะไรอ่ะ เฮ้ เดี๋ยวนะ เคาะครบ2อันเหมือนมี mission complete เลยบางอย่าง ปึ๊ บ
Looks like we got a gear!
เราได้เกียร์มาหมดแล้ว แล้วเราจะไปไหนต่อ จริงๆตรงนี้เรามีแผ่น disc ที่เป็นจานขึ้นได้อยู่ นะ
In a good old ambush.
เฮ้ย ทำไมอยู่ดีแมงมุมโผล่
Come at me, bugs!
อยู่ดีแมงมุมโผล่ ไม่ได้ครับผมไม่ได้ ต้องไปตีก่อนมันจะฟื้นตายก่อนมันจะฟื้น1คนละ เฮ้ยไม่โดนมาเลยโดนแต่อะดรีนาลีน อย่าได้จังหวะตีไม่ได้ต้องไม่ให้มันได้ตี ต้องไม่ให้มันได้ตีโอ้โหเราได้ก้อนเอนโดฟินเอ้ย อันนี้คือเอนโดฟินหรืออะดรีนาลีนนะผมเรียกผิดเรียกถูกกันเนี่ย อันนึงมันจะเป็นเพิ่มเลือดอันนึงมันจะเพิ่มประสบการณ์นะฮะถึงเวลาก็ level up นี่แหละเฮ้ยโอ้โหทำไมมาอีก นึกว่าหมดนึกว่าหมดนึกว่าหมดไม่หมดเหรอ ไม่หมดเหรอไม่หมดเหรออู้มันมีโจมตีมาไม่โดนหรอกครับผม ไม่ให้โดนหรอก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  อุ้ย เดี๋ยว ตีตัวนี้ก่อนให้มันตายให้หมดก่อนครับผม เพื่อไม่ให้มันโจมตีเราได้ครับผม เดี๋ยวมันพุ่งอ่ะเดี๋ยวมันพุ่งเดี๋ยวมันได้พุ่ง ต้องตีเรื่อยๆไม่ให้มันได้พุ่งอ่ะ เดี๋ยวชาร์จเต็มที่ก่อนหวดทีเดียวอุ๊ย ก็จะหวดทีเดียวซะหน่อย เลือดลดเยอะเลยลดเยอะมากลดเยอะมาก เดี๋ยว มาละมาละหวดทีเดียวเลยไม่ตาย ไม่ตายไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ตายนี่ไง เรียบร้อยครับผม ใยแมงมุมก็หาย เดี๋ยวผมว่าเราเอาเกียร์ไปใส่ก่อนแล้วกัน ทำตรงนู้นให้เสร็จก่อนผมว่าข้างบนเอ้ย หรือข้างบนจะมี remembrance หรือเปล่า เฮ้ยไหนก็ไหนละ เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
Nope.
เดี๋ยวนะ นี่ไง เดี๋ยวครับผม ชึบ ไปครับขึ้นไปข้างบน มีอะไรอยู่ข้างบน มีอะไรอยู่ข้างบน นี่ไง remembrance จริงๆด้วย remembrance อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับอะไร ฟึบ โอ้ I love you too I hope for this moment forever อ๋อแองเจล่าบอกว่าฉันรักเวลานี้จังเลยโอ้นี่แฟนเราแน่ๆเลยใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมมันถึงมีความฝัน ในการเป็นนักดนตรีมีโดนเพื่อนแกล้งตอนเด็ก แล้วก็แองเจล่า ผมว่านี่ไม่ใช่ในหัวของน้องเด็กผู้ชายคนนั้นแล้วอ่ะ ใช่ไหม
Certainly not.
นี่ต้องเป็นหัวใน ภายในความนึกคิดของคนเป็นพ่อที่ขับรถนั่นแน่ๆเลยอ่ะ เพราะมันมีช่วงเวลาที่
Definitely not.
ตามความฝันตัวเองอยากไปเป็นนักดนตรีอีกครึ่งค่อนโลกด้วย มี เรียนจบจากมหาลัยด้วยแล้วมีพบรักกับคุณแองเจล่านี่ด้วย นี่ผมว่ามัน โอ้ยเล่นมา น่าจะนานแล้วเป็น10 part เพิ่งรู้ว่าเป็นความทรงจำน่าจะเป็นหัวของเด็กไม่ใช่ของเด็กของตัวคุณพ่อแล้วดูทรงแล้ว เห็นนะเอาเกียร์ใส่ อันแรก อันที่สอง ไม่ได้จบวิศวะแต่ยังมีเกียร์ได้ครับผมไม่ได้เป็น
There, all set.
รถยนต์แต่ก็มีเกียร์ครับผมไป
Forklift arm 5000 deactivated. Delivery completed.
น่ะ ขนส่งอย่างเรียบร้อยครับผม
Ah, there goes my last glass figurine. You brutes!
อ้าว Search the clock tower for the spider ครับผมโอเคครับผม ไหนต้องเข้าไปข้างในใช่ไหม
All right! Time to go up, buddy. <laughs>
โอเคเราต้อง ขึ้นไปบนหอ
You bet.
นาฬิกาครับผม
We've got a spider to smash.
เพื่อหาเจ้าแมงมุมนะครับผม ฝันร้ายตัวที่สอง นี่ครับเราอยู่ฝั่งซีก เราอยู่สมองซีกซ้ายที่อยู่ขวาสุดแล้วครับผม <laughs> โอเคลุย มันลิฟต์เลยเนาะ
Ah, that sure was a long way up, but here we are, the clock tower.
Our creepy friend must be up in the tower.
โอเคครับไปเปอร์ยังบอกเลยครับว่าเดินทางมาไกลครับแต่อย่างน้อยเราก็มาถึงแล้ว ส่วนเรานั้นก็บอกว่า ไอ้เจ้านั่นน่ะมันต้องอยู่แถวนี้แน่นอนครับผมตรงนี้ต้องอาหารที่ครับผม Creepy Friend ไอ้ เจ้าแมงมุมครับผมที่เรารังเกียจต้องอยู่แถวนี้แหละใยแมงมุมมันเยอะมากเลย เดี๋ยวลองขึ้นไปก่อน มันที่เหยียบใช่ไหม อ๋อเหยียบเพื่อ reset ปุ่ม ผมดูก่อนนะว่า ก็เหยียบไปทำไม อ๋อเหยียบแล้วตรงนั้นจะขึ้นมา อ้าวแย่ละ มีทางเดินเรียบร้อย หมุนครับผม นั่นไงเจอแล้ว แล้วเราจะต้อง reset ทั้งหมดปะ reset ทั้งหมดก่อน นี่ แล้วเจ้านี้ก็กลับลงมาเหมือนเดิมโอเค เราต้องไม่ให้ตัวไหนติดเลยครับผม นี่ไง ทางอสวยงามครับผมไม่ให้ไฟตรงไหนติดเลยเพื่อมาเอาตัวหมุน ได้แล้วครับผมที่หมุนพวงมาลัยนี่เอง แล้วเราก็วิ่งไปเลยแล้วกันเพราะยังไงก็ไม่ได้ใช้อะไรแล้ว แสดงว่ารีเมมเบนต่อไปน่าจะเกี่ยวกับลูกแน่ๆเลย ใช่ไหม เพราะว่าเมื่อกี้มีชีวิตของเอนี่แล้วอ่ะ ใส่แล้วก็ต้องหมุนสิ เฉยๆทำไมล่ะเนาะ ไปครับผมขึ้นลิฟต์อันที่สองลิฟต์มันสูงมากเลยอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะ เฮ้ยมันมีเลือดมันต้องมี แมงมุมปะ
Getting close. I can't wait.
ใกล้มากครับผมรอไม่ไหวแล้ว
Ugh, that nasty webbing is everywhere.
โอ้ยแมงมุมเต็มไปหมดเลยใช่ ไปได้ไหมติ๊กตอกติ๊กตอก เว้ยลงไปข้างล่างทำไม อ๋อ มันหมุนเป็นนาฬิกา ตกใจ มีคนมารับแล้วมารับแล้วมารับแล้วเราก็ต้องรีบไปครับผมไปรีบไปรีบไปรีบไป มันเดินทางกันอย่างนี้ ปึ๊บโอเค ขึ้นลิฟต์ครับผมขึ้นลิฟต์ โอเค เดี๋ยวนะมันมีที่เตะเพื่อดำเนินการ อ๋อ เคาะให้มันทำงาน แล้วเจ้านี้ก็โผล่ขึ้นมา ผมว่าตรงนี้แหละต้องเจอละมันเหมือน boss fight มากเลย boss stage อะเนี่ยมีเลือดให้เติมเยอะเลย มาแล้วอยู่ข้างในนี่สินะ อะไรอะ เอา ทางหนีหมดครับผม
Bursting into my nest without knocking? Have you no manners?
โอ้โหหาว่าเราไม่มีมารยาทครับผมเข้ามาในรังมันโดยไม่บอกไม่เคาะประตู
Bite me, eight legs. Time to bug out.
ฮะหมดเวลาแล้ว
After you, monsieur.
หมดเวลา time to bug out ครับ ผม
'Cause now I got you trapped like a bug in my web, all tangled up in my
ถึงเวลาที่ แมงมุมต้องออกไปครับแมลงต้อง ออกไป เดี๋ยวนะมันอาจจะต้องตีไปทาง
cocoon.
เดียวกันกับมันปะ ไม่ใช่ แสดงว่าเราต้องจัดการพวกนี้ไปเรื่อยๆครับผม เอา อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยนึกว่าเป็นทางที่ถูกมันเป็นพิษ หลบครับต้องหลบต้องหลบ เดี๋ยวเอาเลือดมาหน่อยโอเค
I suck you empty, leave you dangling dry and dead.
ฟันไปหนึ่ง
While your flesh creeps,
ฟันไปสอง
we are crawling all over you.
มันมีเพลงด้วยอ่ะ ผมชอบเพลงจังเลยอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนเราจะต้องล่อให้มันโดดลงมาตรงนี้ใช่ไหม มันทำไงอยู่อย่างนี้เหรอ เฮ้ยไม่ได้ นี่ไงเออ อ๋อต้องล่ออย่างนี้ โอเคครับผม พอรู้วิธีการละ นึกว่ามันจะโดดลงมาตรงนี้เอง เราต้องล่อให้มันโดดลงมาครับผม อุ๊ยไม่ใช่ลูก อึ๊บกิ้งหลบครับกิ้งหลบไม่หลบไม่พ้น เดี๋ยวนะ ขอเติมเลือดหน่อย ฮึบ ฮึบโอ้โหมัน รัวเป็นระเบิดลงมาเลยโอ้โห รัวเป็นเม็ดฝนเลยอะ แต่คิดว่าแค่นี้หลบไม่ได้อะหลบได้เฮ้ยมีอะไรกันนะ อ๋อมันมีลูกแมงมุมที่คอยปล่อย เอ้ยเดี๋ยวมันลงมาเยอะลงมาเยอะ โฮล่าเลยล่ะ ไม่ต้องโฮล่าเลยเราจะยืนตรงนี้ครับผม เพื่อรอให้มันลงมา เรียบร้อยไหมไม่ตาย ตรงนั้นขึ้นไปกันหนึ่ง เพื่ออะไรวะ เดี๋ยวนะ หรือว่าตรงนี้ต้องเตะก่อนใช่ไหม นี่ ไง
Don't let the bedbugs bite, spider.
อย่าให้แมงมุมมันได้มีชีวิตมากัดเราได้ครับผม เรียบร้อย
Oh, death, wrap me in thy warm light and let my spirit wander the plains of eternity. All those moments will be stuck in time like a fly in a web. Oh, life, beauty of impermanence, I bid you au revoir.
Whatever.
ช่างมันเถอะเนาะ <laughs> ช่วงเวลาดีๆเหรอ อยากให้ ติดอยู่
Another nightmare bites the dust.
เรียบร้อยครับผม
You're damn right. Just like in the old days, buddy.
น่า
Now, let's get this mask back to the gate.
เหมือนมันเก่าๆกลับไปที่เกตอีกแล้วครับผม
I hear you.
<laughs> ดัสตี้เริ่มมีความคิดที่แบบว่าคิดถึงวันเก่าๆครับผม เราก็ต้องกลับไปที่เกตอีกแล้วครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็ผจญภัยได้ทั้งซีกซ้ายและซีกขวาของสมองแล้ว ก็กลับมาที่เกตกันอีกครั้งหนึ่ง
Good old Cerebrum City. I've had enough math for a year. <laughs>
<laughs> ได้ รับคณิตศาสตร์มา
Let's get the spider's mask to the gate so we can end this.
ทั้งชีวิตเลยครับผม ตรรกะมาตลอดเลย เราต้องจบเรื่องนี้แล้วครับ ดัสตี้บอกเราจัดการฝันร้ายไปอีกหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอจบ Figment EP ที่ 10 ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้นะครับผม บ๊ายบาย